ตรงนู้นคือทางเดินไปกุฏิอีกกุฏิหนึ่งด้านนู้น ทางเดินไปอีกกุฏิหนึ่ง
बिस्किट ए पंकू दे बिस्किट, एक बिस्किट दे।
เดี๋ยวจะไปดูกุฏิ ที่เห็นนี่คือถ่านหินไม่ใช่ถ่านธรรมดาอินเดียไม่มีถ่านแล้วถ่านหมด ใช้ถ่านหินแทน ไหนๆมาแล้วก็ไปให้ทั่วเลย เจอพวกแพะ แล้วก็ลิงเยอะที่นี่คือต้นมะตูมนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอยู่เยอะก็จะมีพวกต้นมะตูมนี้ได้ซึ่งแปลกมากที่นี่แห้งแล้งมากแต่ต้นมะตูมเยอะมากเขียว อยู่ได้ยังไง มะตูมนี่ผลไม้สวรรค์นะ ดื่มน้ำมะตูมอร่อยรักษาโรคได้ จะมาจุดชมวิวพวกเมื่อเช้าพวกฝรั่งมาเยอะกลับไปแล้ว พวกฝรั่งที่นับถือพุทธเนี่ย เขาจะตามมาดูมาแสวงบุญว่าพระพุทธเจ้าอยู่ยังไงอะไรยังไงมีตัวตนจริงไหม เขาไปเขาลุยทุกที่ฝรั่งนักสำรวจไม่ธรรมดา ตรงนี้น่าชื่นชมพระทิเบตมากที่มายึดครองที่ไว้ก่อน มาพัฒนา สวยไหมเอ่ยนี่สวยมาก
มีเป็นมีกัดดีนะ